ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูนวล
ดิฉันขออนุญาตเริ่มการสัมภาษณ์เลยนะคะ ในหัวข้อแรกนะคะในการครองตน ในการดำรงตำแหน่งผู้บริหาร ท่านมีหลักการครองตนอย่างไร ทั้งในด้านการดำเนินชีวิต การบริหารงาน การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ รวมถึงสร้างสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงานค่ะ
สำหรับหลักในการ ครองตนนั้นหลักใหญ่ๆที่ผมใช้ ในการครองตนเลยก็คือหลักอิทธิบาทสี่นะครับ นอกจากนี้สำหรับการดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับส่วนหลักการบริหารงานในสถานศึกษา ผมใช้หลักธรรมาภิบาลนะครับ ส่วนการพัฒนาตนเองนะครับก็ใช้วิธีการ ศึกษาอบรมศึกษาต่อนะครับเข้าประชุมสัมมนา สังเกตนะครับดูแล สังเกต เบนช์มาร์กกับหน่วยงานอื่นนะครับ กับบุคคลอื่นแล้วก็นำมาปรับปรุงพัฒนานะครับประยุกต์ใช้ต่อยอดนะครับให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับรวมถึงการสร้างสมดุลในชีวิตส่วนตัว และการทำงานนะครับอันนี้ก็ใช้หลักของ การ ลดความเหลื่อมล้ำนะครับไม่ ให้ผู้ใต้บังคับบัญชากับผู้บังคับบัญชานั้นรู้สึกถึงความ เป็นระบบชั้นยศหรือระบบที่แบ่งแยกกันนะครับถือว่าทุกคน ที่อยู่ในองค์กรแห่งนี้เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับเป็น ทีมงานทีมเวิร์กที่ช่วยในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษานะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับครับ
คำถามถัดไปเลยนะคะคำถามที่สองด้านการครองคนในบทบาทของผู้บริหาร ท่านมีแนวทางในการบริหารบุคลากรอย่างไร ทั้งในด้านการสร้างความไว้วางใจและความเคารพ การจัดการความขัดแย้งตลอดจนการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของบุคลากรและผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ
ครับ ของผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ก็มีแนวทางในการบริหารบุคคลนะครับ โดย ยึดหลักคุณธรรมนะครับ ในการที่จะให้ความเป็นธรรมนะครับกับบุคลากรนะครับ แล้วก็ ผสมผสานนะครับกับหลักความอาวุโสนะครับนำมา บูรณาการให้ลงตัวนะครับ โดยใช้ ความเป็น พี่เป็นน้องนะครับ ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนถ้าหากองค์กรเกิดความขัดแย้งนะครับ อันนี้ก็จะ ดำเนินการนะครับ ศึกษาว่าความขัดแย้งนั้นเกิดจาก ประเด็นสาเหตุใดนะครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็กำหนดแนวทางในการแก้ปัญหา แล้วก็แก้ปัญหานะครับ ด้วยการ ให้ความยุติธรรม การสร้างสรรค์โอกาส ให้ทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกันนะครับ มีการบำรุงขวัญกำลังใจอย่างเสมอภาคนะครับ มีการส่งเสริม ให้เข้าฝึกอบรมศึกษาต่อนะครับ พัฒนาวิทยาฐานะให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็จัดสรรทรัพยากรต่างๆในสถานศึกษาอย่างเท่าเทียมเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่ายนะครับ โดยมีการ ประเมินความพึงพอใจนะครับ แล้วก็มีการ ให้สะท้อนกลับในสิ่งที่ผู้บริหารนะครับ และคณะทีมงาน หัวหน้าฝ่ายบริหาร ได้ดำเนินการนะครับ
ถัดไปค่ะในด้านการครองงาน ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา ท่านมีแนวทางในการบริหารงานอย่างไรคะทั้งในด้านหลักการบริหาร ด้านการสร้างนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงการรับมือกับความท้าทายที่เกิดขึ้นรวมถึงวิธีการวัดผลความสำเร็จของตนเองและบุคลากร
ครับสำหรับหลักการบริหารที่ทางผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพงได้นำมาใช้ในการบริหารสถานศึกษานั้น ก็คือใช้ หลายหลักหลายทฤษฎีนะครับ เอามา บูรณาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทฤษฎี X ทฤษฎี Y ทฤษฎี Z นะครับ หรือทฤษฎีตามสถานการณ์นะครับ อันนี้เราก็ต้องนำมาประยุกต์ใช้นะครับ จะใช้ทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่ง นั้นก็คงจะไม่เหมาะสมกับสถานศึกษาแห่งนี้นะครับ และหลักที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือหลักบริหารโดย ใช้หลักการธรรมาภิบาลนะครับ ทำให้ เกิดความ โปร่งใสเกิดความเสมอภาคเกิดความถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามหลักนิติธรรมนะครับ มีความรับผิดชอบที่สามารถตรวจสอบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้เกิดกับผู้มีส่วนได้เสียใน สถานศึกษาแห่งนี้นะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารก็ต้องเป็นผู้นำทางด้านการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับโรงเรียนบ้านโพงนะครับ บริหารการเปลี่ยนแปลง โดยใช้หลักบ้านโพง School Model นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ภายใต้ วงจรคุณภาพ เดมมิ่งคือ PDCA นะครับ มีการนำมาประยุกต์ใช้นะครับ มีการนำมาทำให้เกิด ผลสำเร็จสัมฤทธิผลอะไรต่างๆ ในโรงเรียนอย่าง มากมายนะครับ ส่วน การรับมือกับความท้าทายและความเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ก็ต้องรับมือกับ โลกที่มันเปลี่ยนไปนะครับ โลกยุค AI นะครับ โลกยุค โซเชียลนะครับ อันนี้ก็ต้องให้ความรู้นะครับ ให้ ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีแก่ ลูกๆนักเรียนแก่บุคลากรนะครับ ในการที่จะ นำมาใช้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดในทางที่เป็นประโยชน์นะครับ